ก็สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้จะพามาดูปัญหาแตงโมครับ กับอายุ สี่สิบ วันครับผม ก็คือแปลงนี้ครับไปถึง ไปถึงนั้นครับ ถึงถังน้ำครับ ถึงถังน้ำใหญ่ครับ ก็คือแปลงนี้ครับจะเป็นเชื้อรา เชื้อราลงนะครับผม ก็เป็น แอนแทรคโนส อย่างที่เขาว่านะครับ หรือว่าไวรัสครับ ก็คือตัวนี้เรื่องแมลงนี่เอาอยู่นะครับ แต่ว่าเกิดจากตอนแรกมันเป็นนาข้าวครับ นาข้าวพอดีข้าวแปลงเนี้ย ข้าวแปลงเนี้ยก็เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นโรคใบไหม้ โรคใบไหม้ ตอน ตอนไถมันก็หว่านปูนขาวอยู่นะครับ หว่านตามร่อง แต่ว่าไม่อยู่ ไม่อยู่ ใช้อะไรอะไรฉีดก็ไม่อยู่ครับ ก็เลยเอาตามสภาพครับ เหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ แปลงนี้เอาไว้กินไว้ ขายตามบ้านแล้วกันครับ อาการสาหัสมากครับ ก็คือมันจะลามไปหมดครับ มันติดลูกสี่สิบวัน บิดบิดเบี้ยวๆมานี่ครับ ปัญหาก็คือใบไหม้ลงเลย ต้นเล็กใบไหม้ ที่ตอนนี้ปลูกที่มหาสารคามนะครับ เอ่อ ตัวนี้เป็นสัญญาพัด ก็คือผมผิดหวังกับสัญญาเป็นสองรอบแล้วครับ สภาพนี้เลย น่าจะ น่าจะปลูกยากอยู่ สายพันธุ์นี้ครับ ที่สารคามนะครับ มันน่าจะไวต่อโรคมาก ถึงเอาไม่อยู่เลยนะครับ จะเป็นแถบไปครับ เป็นแปลง แอนแทรคโนสครับ หรือว่าไวรัส นี้ไม่มีเพี้ยไฟครับ แต่ว่า มันก็ ลาม ที่รากครับ ในดิน เป็นเชื้อรา อันนี้พวกที่เหลือที่ยังเหลือๆอยู่ อันนี้ถอนทิ้งใกล้หมดแล้วครับ ตอนแรกถอนทิ้ง ตอนนี้ปล่อยลองดู ยังไงก็ตายละ ไม่ได้ละ นี่ฉีดยา อันนี้ อันนี้มันเป็นแต่เถา นี่ก็ ฉีดยารักษาไปก็เริ่มมี ยอดออกมา ยอดต่อได้ แต่ว่าถึงยังไงก็แล้วแต่ครับ ลูกมันจะไม่สมบูรณ์เลย เพราะว่าใบ ใบ แรกๆอ่ะมันถูกทำลายไปแล้วครับ นี่ครับ ยอดต่อออกมา ติดลูกด้วย แต่ว่าใบ ใบโคนๆต้นฮะ ใบที่สมบูรณ์สมบูรณ์มันก็ถูกทำลายไปหมด ก็อาจจะติดลูกแต่ก็จะไม่โตมากครับ ก็เก็บไว้กินแล้วกันครับ ถ้ายังได้กินอยู่ นี่อาการสี่สิบวันนะครับ สี่สิบวัน ไม่แต่งแขนงครับ ไม่ตัดยอด และก็ไม่แต่งแขนง นะฮะ สี่สิบวัน เก็บแต่ลูกแรกออกครับ ตามคำแนะนำครับผม ของ มือโปรท่านหนึ่งครับ ก็เป็นประสบการณ์ตรงจากที่ ทำจริงๆครับ นี่คือสี่สิบวันครับ อ่า ส่วน นี่ครับ มันจะมาถึงนี่ครับ แปลงนี้ ทางน้ำที่ผมบอก ก็คือมีอยู่หกร่อง เป็นทุกร่อง เหลือนิดหน่อยครับ น่าจะได้กิน ส่วนแปลงนี้เป็น เมย่าครับ โอเค เมย่านี้ ถือว่าพอใจครับผม ก็ เวลาสี่สิบวันเท่ากันครับ มาดู อันนี้ ลูกใหญ่นี่เพราะเพราะความเสียดายนะครับ <laughs> จำต้องเอาไว้ แต่อย่างเงี้ยมันไม่สวย มันไม่สมบูรณ์ แต่มาถึงข้อไกลมาก ไม่สวยครับ ลูกต่อไปก็ไม่มีครับ ก็ต้องเอาไว้ครับ มันน่าจะไปติดที่เทาอื่น นั่นครับ นี่ครับ มันไป ติดก่อน ไปแอบติดก่อนครับ ไม่เห็นครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไว้แล้วก็ ลูก ไม่เยอะ ลูกที่มันสมบูรณ์ อย่างเงี้ย นะครับ ใหญ่ข้อใหญ่ฮะ ก็สี่สิบวัน ก็นับไปอีกประมาณยี่สิบห้าวันเริ่มเก็บ น่าจะตกที่ วันที่ สิบ เมษาครับ นี่วันที่สิบหกเนาะ ตกวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด ประมาณนี้ฮะ น่าจะเก็บได้ นี่ฮะ เป็นเมย่าทั้งหมดครับ ไปรวม แปลงนู้นด้วยครับ แปลงนู้นด้วย นี่ครับแปลงนี้ด้วยฮะ ก็รวมๆอยู่ที่ ประมาณเก้าไร่ เบียดไปสิบไร่ ก็คือเมย่าเออเมย่าเหมือนกันครับ แปลงนี้ เมย่านี้น่าจะทนต่อโรคครับ เพราะว่า สังเกต จากรอบที่แล้วก็ไม่เป็นไร แต่ผิดหวังกับสัญญามาก นี่รอบสองครับผม แก้มือ ก็คือเนี่ยฝั่งนี้สัญญาอีกแปลงหนึ่งครับ แปลงแปลงที่มันเป็นโรคอยู่ฝั่งโน้น นี้เหลือห้าร่อง ห้าร่องครึ่ง ที่ยังใช้การได้ครับสัญญา <coughs> รวมๆกัน ก็เป็นสิบไร่ครับ นี่ก็กำลังติดลูกเหมือนกันครับ แต่ว่าน่าจะ ช้ากว่าแปลงนู้นอยู่ แปลงนู้นจะจะเร็วมาก จะเป็นที่ดิน ดินความชื้นไม่เท่ากัน ความชื้นตอนเราปลูก ครับสี่สิบวันครับผม ก็ ประมาณนี้ครับ สี่สิบวัน เดี๋ยวสัก นับไปอีกสักสิบวันนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดต ให้ดูใหม่ว่าจะได้ลูกแค่ไหนแล้ว ลูกมันจะโตแค่ไหนนะครับ โอเคครับผม ก็แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ มี คำแนะนำอะไรเกี่ยวกับปัญหานี้ฮะ โรคไวรัสเพลี้ยไฟไรแดง หรือว่าแอนแทรคโนสนั่นเองครับ ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะลองปรับปรุงใช้ดู เดี๋ยวทดลองให้ดูครับรอบต่อไป คือ มันไม่ใช่เรื่อง เรื่องง่ายเลยครับที่เราจะทำได้ เราต้อง เหมือนการทดลองวิทยาศาสตร์เลยครับผม ต้องทดลองสองรอบสามรอบ สี่รอบ กว่าจะสำเร็จได้ ล้มลุกคลุกคลาน เจ็บหนักมาเยอะครับ ลงทุนหลักแสนครับผม ก็ เดี๋ยว สอบถามเข้ามาได้ครับว่า ใช้ตัวยาอะไร นี่ผมจะแนะนำให้ไปซื้อตรงนี้แต่ผมไม่ได้ขาย โอเคนะครับ ไม่ได้ขายแต่ว่าสามารถแนะนำได้ ให้ไปหาซื้อเองครับ ถ้า มือใหม่อยากสนใจอยากปลูกครับ ผมก็ไม่ได้เก่งมากแต่จะพยายาม เก็บประสบการณ์ตรงนี้ครับทำจริง ใช้ยาจริงของจริง จากร้านขายยาก็แล้วแต่ครับ ที่เขาว่าดี ผมจะบอกว่าใช้แล้วเป็นยังไง โอเคนะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวสักสิบวัน อีกสิบวัน เราจะมาดูลูกกันใหม่ จะได้แค่ไหนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม